ข้างบนไม่ได้อยู่หรอก ไม่อยู่หรอก ข้างบนไม่อยู่หรอก ไม่ได้อยู่ข้างบน ไม่ได้อยู่ข้างบน อ้าวชุกปะกิจุกจุกจักกะจิกกะจุก โอ้โห เห็นไวจริงๆเลย ก็โอเคกราบสวัสดีช่วงต้นครับผมพบกับผมใน Hello Neighbor Nicky's Diaries อีกเช่นเคยนะครับผม อี พี แล้วค้างคาไว้ที่ตรงบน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 ไอ้นี่เนาะ ข้างข้างบนหลังคาตรงนั้นนะเออ ไปต่อกันเลยแล้วกัน ผมหมั่นไส้มากเลย มันหาของนานมากพี่ เออ ทำให้ผมถึงขั้นต้องแบบไม่ไหวอะ <coughs> คิดรอบที่แล้วกี่นาทีนะ เออ เราเรียนไม่ใช่แว่นเนาะ ผมแบบโอ้โห แทบจะร้องไห้พี่ อ่ะ เราสปีดรันเลยทั้งนั้นอะ จุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงแถวๆนี้แหละ นี่ตรงนี้ใช่ไหม อีกแหละ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ต้องกลัว แถวๆนี้เลย แถวนี้แน่นอนไม่ต้องกลัวครับพี่ แถวนี้แน่นอน ต้องเราขุดยังไงกันจนเจอนะ แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้เลย ขุดไปขุดมามันก็เจอเอง <laughs> มันก็ตรงจุดอยู่นะทุกคน แต่ว่าทำไมมัน มัน มันไม่เจอวะ คาใจเหมือนกันนะ ไม่เจอเลย เออ แถวนี้ไม่เจอก็ต้องไงอ่ะ เพราะว่าผมก็บอกอยู่ว่ามันต้องแถวนี้ไง นี่ไง เจอแล้ว โอเค มา เราเจอกุญแจแล้วนะครับทุกคนไป เราจะเดินไป อ่า โอเค คือเราต้องวางแผนก่อนว่าถ้าเราจะต้องเดินไปในบ้านเนาะ แต่เราต้องเดินไปในบ้านตอนเนี้ย หวังว่าจะไม่เจอชาวเพื่อนบ้านนะ แต่เราจะต้องไปสับสวิตช์ก่อน สับสวิตช์ตรงไหนวะ เดี๋ยว สับสวิตช์ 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 ไม่น่าอยู่แถวเนี้ย สับสวิตช์ก่อน สับสวิตช์ก่อน โอเค สับสวิตช์เสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บก็ต้องไปตรงนู้นนะ เออ เหมือนเพื่อนบ้านจะไม่อยู่ แต่ว่าเราต้องปิดไอ้นี่ก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะ ฮะ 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 กูดัก ดัก ดัก กูแค่เจ็ดโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ เราหาของใหม่ งานหยาบแล้วพี่งานหยาบแล้ว ข้างบนไม่ได้อยู่หรอกไม่อยู่หรอกข้างบนไม่อยู่หรอก ไม่ได้อยู่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างบน อ้าวชุกปะกิจุกจุกจักกะจิกกะจุก โอ้ โย ตอนนี้ร้อนแล้วนะพี่ตอนนี้ร้อนแล้วนะตอนนี้ร้อนแล้วนะตอนนี้ผมร้อนแล้วนะพี่นะ โอ้ย จิตใจพี่ทำด้วยอะไรจิตใจพี่ทำด้วยอะไรผมถามหน่อยจิตใจพี่ทำด้วยอะไร ตรงนี้แหละจากแถวนี้แหละ อืมจนผมจนจนจนผมรู้แล้วอะตอนเนี้ยจนแบบกดทีเดียวแล้วรู้แล้วอะจากตอนแรกที่หาเป็นพักอะตอนเนี้ยเออดูดิ ท่านผู้ชมมาดูแล้วกันว่าขนาดไหนเนี่ยเออขึ้นไปข้างบนอ่าเป็นยังไงต่อดีวะ ไปด้านขวาแล้วกันด้านขวาด้านขวาด้านขวา ผมกลัวไปผิดมากเลยพี่ เออ เอออ้า อย่าให้มีครั้งที่สองเดือน บ่ไหวแล้วเด้อดิ ไม่ไหวแล้วนะพี่นะผมขอร้องละพี่ เพื่อที่จะไปปิด ไอ้ไอ้นี่ ปิดไอ้นี่ไหมเออปิดไอ้สัญญาณนี่เนี่ย เพราะว่ามัน Focus your object เอาเจอเลยเหรอ ฮะ อ่าโอเคเข้าใจแล้วผมเจอคือผมเจอแล้วแต่ว่าผมยังเล่นภารกิจไม่จบ เจอเทปแล้วแต่ยังไม่เจอไอ้นี่ ขอโทษที่ข้ามขั้นแล้วกัน ผมต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ถ้างั้น ขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อนนะขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บก็ อ่าขุดไอ้ตรงนี้ ขุดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือว่ามันจะอยู่ตรงนี้แหละ โอเคแล้วก็เราก็จะเอาอันนี้มา เพื่อที่จะไขไอ้นี่ฟึบ หาไขฟับกดค้างด้วยนะครับ โอเคเสร็จปุ๊บเราก็จะ ปิดคันโยกอันนี้ฟึบโอเค แล้วผมเชื่อว่ามันกำลังดักอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเริ่มเล่นไอ้เพื่อนบ้านเริ่มเล่นเป็นละ เห็นปะ ผมบอกแล้วมันเล่นเป็น เห็นปะมันเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันเล่นเป็น นี่ตัวเลขอะไรเลขสามด้านหลังใช่ไหมโอเค อ่า ไปไหนต่อล่ะทีนี้ ต้องหาอีกเลขหนึ่งใช่ไหม ถ้างั้นคงต้องหาอีกเลขหนึ่งสินะ เปิดลิ้นชักไม่ได้ งั้นผมขอไปตั้งหลักแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขอไปตั้งหลักก่อน โอเค ถ้างั้นทุกคนเราต้องไปหา password อีกหนึ่งอันใช่ไหม ผมว่า password น่าจะอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวค่อยๆไป น่าจะไม่มาหรอก เดี๋ยวลองไปหาด้านบนก่อน คือมีเสียงเปิดน้ำวะ โอ้ ชี้หายละ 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 แป๊บแป๊บซ่อนก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมว่าเราไม่น่าไอเดา password ได้ บางทีผมก็ต้องตัดออกนะ บางทีก็ long take ไม่ได้นะเนี่ย โอ้ย ชีวิตฉัน เอ้ย ฉันถามจริงๆเหอะมันตกสองรอบแล้ว อ่ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมาแล้วโอเค ถ้างั้นเราก็แหลนเลยละกันนะครับ เราวิ่งเลย ไม่ต้องตีกระจงกระจกนะครับผมมา ตามพี่ไม่ทันหรอกน้อง คนแก่กับวัยรุ่นนะน้อง ยังไม่เปิดสัญญาณใช่ไหมโอเค ทำไมเหมือนตามมาติดๆเลยวะ เออแม่งตามมาติดๆจริง แม่งตามมาติดจริง แม่งอยู่หลังเลยนี่แหละ แม่งอยู่หลังเลยนี่แหละ แม่งอยู่หลังเลยแหละตอนเนี้ย ตก โอ้ยชีวิตฉันตก อือหือ ผมว่าผมท้อแล้วตอนนี้ผมท้อมากแล้ว เอางี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอตัดไปตอนที่ผมได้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 เนื้อเรื่องมาเลยแล้วกันนะครับว่าผมผมจะไม่ตายละโอเคสักครู่แล้วกันนะทุกคน ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ password ครบแล้วนะเป็นเก้าเก้านั่นเองครับผมไปตอนนี้เราแบบ speedrun เลยแล้วกันไป โดดลงหน้าแม่งเลย ผมได้นี่แล้วไป ผมว่าจะไม่เจอมันดักหน้านะ โอเค เก้าเก้า โอเค <coughs> ใครอยู่ก็อยู่ไก่ปูแล้วกัน <coughs> ผมเจอเทปไหมนะ และนี่คือทีวีเหรอ อ๋อ เหมือนมาเจอทีวีด้านล่างแล้วทุกคน เออ เจอทีวีด้านล่าง เป็นออฟฟิศลับหรือเปล่า อ่า อาจจะเป็นออฟฟิศลับก็ได้นะ โอเคเนาะ อืม เดี๋ยวเขามาดูแบบว่าไอ้นี่กัน เออ เป็นคล้ายๆแบบเป็นนักสืบอะไรอย่างงี้หรอ เป็นแบบเป็นหนังเรื่องนึงนั่นแหละ อืม เข้าใจละ แต่ว่าเราต้องมาเล่นเนื้อเรื่องด้านล่างอีกใช่ไหมทุกคน ต้องมาต้องไปเจอเพื่อนบ้านตัวสีดำอีกแล้วดิ โอ้ยชีวิตฉัน โอเคครับทุกคน หืม อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ฉันถามจริงๆต้องหาเขียวแดงน้ำเงินเพื่อเอาไอ้นี่ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าถ้ามันได้ก็คือจัดไปเลยนะ มีขุดเหรอ ไม่น่ามีขุดหรอกมั้ง ไป ระดับเรามันจีเนียสอยู่แล้ว ลงไปหาของก่อนทางนั้น โอ้โย อ๋อแสดงว่ามันอ๋อก็ต้องลงไปด้านนี้ด้านเดียวเลยใช่ไหม เธอต้องทำไงอ่ะ โอเค ย่อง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 ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออ โดนขังแล้วกู อ่ะ มาเอาไหม เราต้องหาอะไรก่อนไหม อืม ไม่ได้นี่ง่ายนะ ผมว่าต้องหาอะไรก่อนนะ ถ้าเราไม่เอาอะไรเลยมันก็จะยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมทุกคนเนอะ ต้องต้องหาอะไรก่อนนะ ต้องมีอะไรให้เก็บดีที่ไม่ใช่แค่ไอ้ไอเนี่ย เออ ที่ไม่ใช่แค่ไอเนี่ย ไม่มีจริงหรอ จริงดิ ไม่มีเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ผมขอดูดีๆก่อน ไม่มีใช่ไหม น่าจะต้องไปด้านล่างอย่างเดียวว่ะ ต้องรอจังหวะวะ ต้องรอจังหวะวะ เราต้องรอจังหวะทุกคน เพราะว่า โคบาน่าจะอยู่ด้านล่าง เพราะว่าผมไม่ต้องการโคบานะ โอเค โอเค เกม stealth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  ว่ะ เกม stealth ว่ะ ไปแล้วใช่ไหมโอเค ไปแล้ว ต้อง โอ้โห เห็นไวจริงๆเลย อืม หลังๆเริ่มเล่นยากกว่าทุกคน เดี๋ยวผมลง mod นะ เราเดินสามจุดเนาะ แล้วก็จุดนู้นใช่ไหม มันเฝ้าเลยอะทุกคน คือมันเฝ้าเลยอะ คือมันเฝ้าเลยอะ ไม่ใช่หรอก คือมันเฝ้าเลยอะ วิ่ง กลับขึ้นไปตั้งหลัก ขึ้นไปตั้งหลัก ตั้งหลัก ผมขอตั้งหลักก่อน โอเค ขอตั้งหลักก่อนนะ โอเค ทีนี้เราจะให้มันเดิน เพื่อความมั่นใจผมจะให้มันเดินมาหาเราก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยให้มันเดินกลับไป แล้วก็ค่อยไขมันไปเรื่อยๆ โห มันเดินอยู่แค่สามจุดเท่านั้นไง อืออือไอ้เหี้ยไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เออต้องเกิดสองอัน โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจ เข้าใจแล้ว เข้าใจ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เข้าใจ โอเคทุกคน เราต้องเดิน เราต้องสองรอบอ่ะ เราต้องสองรอบ โอเค เราต้อง เราต้องสองรอบ เราต้องใจเย็น เราต้อง เราต้องใจเย็น อึ๊บ โอเค ไป โอเค รอดแล้ว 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 มีอะไรเก็บไหม อะไรเก็บไหม กุญแจสีเขียว โอเค น่าจะไม่มีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างก่อนนะ ด้านล่างต้องมีอะไรแน่นอนแหละ ไม่ต้องกลัว โอเค อ่า กลับมาที่เดิม โอเค แสดงว่า จุดต่อไปเป็นในนี่แล้ว โอเค แสดงว่าก็ต้องมีอีก อีก ก็ต้องมีอีกเวฟหนึ่งอยู่ดีอะ แม่ มันช่างยากซะเหลือเกินนะพี่นะ โอเค ผมเจอแล้ว โอเค ผม ผมรู้แล้ว มันอยู่ตรงนั้นแหละ มันอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค ผมว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะว่าอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค ผมว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้างั้นเดี๋ยวผมมาต่อตรงนี้แล้วกัน